สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ เมื่อครั้งที่ลมพายุมาค่ะ พัดแสลมขาดเนาะเสาก็ล้มก็เอ็น วันนี้มาปรับปรุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปรับปรุงแสลมให้ผักกูดค่ะ ก็เก็บไปฝากบ้านพี่สาวขายก็พอได้ครั้งละ 200-300 ค่ะคุณผู้ชม ผักกูดนี่ปลูกครั้งเดียวค่ะ เก็บขายได้ตลอดชีวิตเรานี่แหละค่ะ ถ้าเราแก่แล้วลูกหลานเราก็ได้เก็บขายเก็บกินได้ค่ะ ไว้ พี่ฟอครับ นี่ค่ะคุณผู้ชมสระของเราก็ลึกค่ะ อันนี้เป็นข้างบนนี้เป็นเนินดินนี่ ฟอร์จูนจะวิ่งเล่นอยู่บนนี่ แล้วก็สระตรงนู้นอันตรายมากๆค่ะ รับตาไม่ได้เลยละตาไม่ได้เลยค่ะ เพราะฟอร์จูนชอบวิ่งกลัวเขาวิ่ง เตลิดลงสระ อ๋อ เดี๋ยว จะลงค่อยๆเหรอลูก ครับ ครับผม ตก กลัวกิ้งเหรอลูก กลัวกิ้งเหรอครับ ไป ไป อู้ดู ค่อยๆค่อยๆไปดูซิ ดูซิ ให้น้ำผลไม้ดูซิ
ดูเต่า
ดูเต่าเหรอลูก เต่ามันออกไปได้แล้วมั้ง ว้าว ว้าว กำลังให้น้ำ พริก ผลไม้ ครับโอ้โหน้ำแรงมากๆเลย โอ้
น้ำ
ครับ
น้ำ
ครับผม
น้ำครับ
ครับผม ว้าวว้าวว้าวเปียกเปียกเปียกรีบไปรีบไปเปียกเปียกเปียก เปียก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  ว้าวกำลังให้น้ำ น้ำแรงมากๆโอ้ ว้าว โอ้ โอ้ จะขึ้นเหรอลูก มันห่างอย่างนั้นหนูขึ้นไม่ได้หรอกครับ ครับผม น้ำดอกไม้ต้นนี้ก็ดกมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เขาก็สลัดลูกทิ้งหรือพ่อบ้านตัดทิ้งก็ไม่รู้นะ ร่วงสองลูก ค่ะ น้ำดอกไม้ถ้าสุกแล้วอร่อยมากๆค่ะ หวานเนื้อเยอะมากๆค่ะ มะเขือก็ยังพอมีให้เก็บค่ะ ฝักผักขี้หูดก็เริ่มแก่แล้วค่ะ ไม่ได้มา เกี่ยวเอาเม็ดเขาไปไว้ทำพันธุ์ค่ะ ดูร้านบวบ ปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมความอันนี้แข็งแรงค่ะดู เขาไม่ทรุดโทรมเลยแต่บวบที่แก่เนาะเยอะมากๆห้อยเต็มไปหมดเม็ดเขาก็แก่อยู่ข้างในนะคะ เยอะแยะเลย เก็บกองไว้ก็เยอะค่ะไม่ได้แบบเราเจาะ ก้นของเขาแล้วก็เคาะเม็ดเขาก็ออกมาหมดเลยค่ะเม็ดแก่ๆ เยอะมากๆบวบพันธุ์นี้กินหวานค่ะแต่ไม่หอม เขาก็ว่าบวบหอมนั่นแหละเนาะในซองที่เราไปซื้อแต่เวลาเรามาปลูกกินแล้วมันไม่หอมค่ะมีแต่รสหวานแต่หวานค่ะ เวลาเอามาต้มกับน้ำพริกมานึ่งหรือแกงอร่อยค่ะ เปลือกจะหนาบวบพันธุ์นี้จะเปลือกหนา กำลังปั๊มน้ำรด ผักก็ยังมีมั่งนิดหน่อยค่ะเป็นผักเขียวปีกับ ผักชี แล้วก็มีพริกค่ะพริกกะเหรี่ยงอยู่ตรงนั้น หน้านี้ก็อย่างนี้ละค่ะ แห้งแล้งแล้วก็เงียบเหงา พาคุณผู้ชมมาชมสวนหน้าร้อนหน้าแล้งค่ะ แล้งๆก็อย่างนี้ละค่ะ จะแห้งๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ